ระบบการเกิดจะมี4อย่างคือ <coughs> การเกิดในครรภ์การเกิดในไข่การเกิดในของเปลือกตม แล้วก็โอปปาติกะก็คือผุดขึ้นมาเป็นตัวเลย นี่คือ4ระบบ ซึ่งโอปปาติกะเนี่ยมีได้ในพวกไหนมนุษย์บางพวก สัตว์นรกบางพวกเปรตวิสัยบางพวกเทวดาบางพวกได้หมด นะ ดังนั้นเมื่อกายแตกทำลายเนี่ยไปเกิดเลย มีคนถามพระเจ้าว่า แล้ว อะไรเป็น เชื้อเป็นเหตุของการไปเกิดใหม่พระเจ้าบอกตัณหาความอยาก ความอยากของตัวโยมเองนะ พาให้เราไปเกิดใหม่โทษใครไม่ได้เลยถ้าเราไปเกิดเป็นเดรัจฉานก็คือเราเลือกเอง ความอยากเราเอง ความพอใจเอง โยมนั่งอยู่เนี่ย โยมไปคิดอกุศล นะ โยมบอกไม่อยากคิดไม่อยากคิดนะแล้วมันไปคิดนะนั่นคือความพอใจของเราแล้วจิตไปเกาะอารมณ์ใดนั่นคือ ความพอใจแล้วเรามีฉันทะแล้วถ้าไม่พอใจก็ปล่อยสิทำไมไม่ปล่อยล่ะใช่ไหม เพราะนั้น ตัณหาตัวความอยากของเราเป็นตัวน้อมไปสู่อารมณ์นั้น นั้นไม่มีใครลากเราไปไหนเราความอยากเรา ลากเราไปเอง พระเจ้าจึงให้ละความอยากให้ไวที่สุด การเกิดจะไม่มี แต่ถ้าความอยากเรายังมีอยู่ การเกิดมีแน่นอนเพราะเหตุ ให้มีการเกิดยังมี การเกิดต้องมี ต้องดับเหตุที่จะสร้างการเกิดคือตัณหาให้ได้ การเกิดถึงจะไม่มี นั่งอยู่นี้มันก็คิดเลยเหมือนกันนะนั่นน่ะเกิดเลยละ ที่พระเจ้าบอกเธอคิดถึงสิ่งใด ดำริถึงสิ่งใดมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ โยมคิดเรื่องอะไรปุ๊บนี่วิญญาณไปตั้งแล้ววิญญาณออกนอกกายเราแล้วณวินาทีนั้นจริงๆเราตายแล้ว เพราะถ้ากายแตกทำลายขณะนั้นจริงๆอัตภาพใหม่จะได้ไปตามอารมณ์นั้นที่โยมเกาะอยู่ เขาก็จะเรียกตอนนั้นว่าโยมตาย